สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง อ.เอ๋ รถดั้ม Khunhan ครับมื้อนี้ ว่างงานดินครับออกงานเครื่องเสียงครับผมติดตั้งระบบเสียงงานแต่งนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับผม ตู้ใหญ่ครับยกหลายคน ตู้ค่อนข้างใหญ่ครับผมตู้ W ครับผมร้อยสิบครับผมดอกสิบแปดนิ้วนะครับโค้งรอครับ Power ใช้ ที ดี เค นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับเป็น เอ็กซ์ เอ สิบแปด นะครับผมก็ตามรูปเลยครับนี่ครับตั้งเสร็จแล้วครับผม ชุด พอฟังครับ เนี่ยครับฟังระบบเสียงเลยครับผมก็ พอดังม่วนครับ พอไปให้ไปหน้าอยู่ครับ ฝากติดตามผลงานครับผมสนใจครับผมติดต่อได้นะครับผมเครื่องเสียงนะครับผมไฟ นะครับผมรับงานพิธีต่างๆครับผมสนใจ inbox มาได้ครับผมหรือโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม สี่ ครับผมรับสายตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ
แต่มอนไม่เหมือนกอดบ่าวยามลมมันหยอกมันเย้า ใจสาวนี่ลุนอีลุย ฝากรัก ลงพา มาหาพี่ถ้าแป้งรอมาเป็นปี รอไม่มีแก้มสาวพ่อลุย อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมาคุย บอกดีๆพี่มีแฟนแล้ว อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมา คุย